ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็อยากจะมาดูการทำเกษตรไม่ได้มีเงินน้อยนะครับ แต่ไม่รวย แต่ก็มีกินนะครับถึงไม่รวยแต่ก็ไม่มีกินนะครับนี่ผมก็อยากจะให้มาดูกันนะครับท่านผู้ชม ในเมื่อเราไม่มีเงินน้อยนะครับ นี่ก็เพียงอยากจะให้ท่านผู้ชมได้มาดูกันว่าจะ เป็นการแนวทางหาเงินนะครับ แม้แต่เรา มันไม่รวยแต่ก็ไม่มีกินขออย่างเดียวว่าอย่าหมิ่นเงินน้อยนะครับท่านผู้ชม นี่ก็จะให้ท่านผู้ชมมาดูกันนะครับ ผมก็อาจจะมาให้ความรู้นิดนึงและบางคนก็อาจจะสงสัยนะครับที่เห็นในรูปเนี้ย มันอาจจะแก่แล้วก็เห็นฝักที่เป็นเม็ดที่เป็น เตรียมจะเป็นเม็ดเขาเนี้ยนะครับ เหตุผลที่ผมไม่ตัดยังไม่ตัดนะครับ ผมใส่ปุ๋ยไปได้ ในณวันเนี้ย8 วันกับ9 วันวันนี้นะครับ แล้วบางคนที่ยังไม่เคยทำทำไมมันเกี่ยวกับปุ๋ยนะครับท่านผู้ชม มันเกี่ยวกับปุ๋ย ปุ๋ยเนี่ย คำว่าปุ๋ยเคมีเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับที่เป็นที่สารเคมี ที่ผมจะพูดต่อไปเนี้ยนะครับท่านผู้ชม การเรื่องใส่ปุ๋ยผักเนี้ย แล้วผักที่เราดองเนี่ยผักเสี้ยนเนี่ยนะครับไม่ว่าผักอะไรก็ตามผมบอกได้เลยอันนี้คือความรู้ นะครับไม่ว่าท่านผู้ชมจะซื้อผักอะไรเขาไปดอง หรืออะไรก็ตามนะครับผมให้เป็นความรู้ คือ ถ้าหากใส่ปุ๋ยใหม่ น้ำเขาจะดำนะครับผักไม่เปรี้ยว นะครับอันนี้ผักไม่เปรี้ยวนี่เหตุผลที่ผมไม่ตัดนะครับผมยังไม่ตัดแล้วมันจะทำให้ผักเน่า เราจะเสียลูกค้านะครับ เราจะเสียลูกค้านี่เหตุผลที่ผมไม่ตัดนะครับผมยังไม่ตัด ผมต้องรอให้หมดฤทธิ์ปุ๋ยก่อนนะครับท่านผู้ชม ถ้าเขากินปุ๋ยอยู่เนี้ยนะครับยังไม่หมดฤทธิ์ปุ๋ยเนี้ยเราใส่ปุ๋ยไปภายใน 3-4 วันเนี้ยท่านผู้ชมไปตัด หรือท่านผู้ชมดองผักอยู่ในช่วงเนี้ย ที่น้ำดำ หรือมันไม่เปรี้ยวทำอย่างไงแล้วมันไม่เปรี้ยวนะครับ ให้เปรี้ยวตามธรรมชาตินะครับโดยไม่ใส่น้ำส้มสายชูบางคนไปแก้ ซื้อมาแล้วไปแก้ปัญหาโดยใช้น้ำส้มสายชูใส่นะครับผมไม่เคยใช้ผมไม่ทำนะครับ เพราะผมทำเองขายเองผมเอาทั้ง คุณภาพและปริมาณนะครับอันนี้ผมจะมาพูดให้ฟัง ให้ท่านผู้ชมรู้ได้เลยว่าผักอะไรก็ตามแม้แต่ผักกาดเขียวปีนะครับ ผักกาดเขียวปีเนี้ยถ้าท่านเอาไปดองแล้วมันไม่ค่อยเปรี้ยว น้ำไม่เหลืองน้ำมันดำ มันจะไม่ค่อยเปรี้ยวมันจะเน่าเนี้ยนะครับถ้าท่านผู้ชมสังเกตได้เลยผมบอกได้เลยว่า นั่นคือผัก เขาตัดอยู่ในช่วงผักกำลังกินปุ๋ยนะครับมันจะเป็นเส้นนี้นะครับ นี่เหตุผลคือมันไม่ตัด แล้วทีนี้ผมย้อนมาผักเสี้ยนนะครับ ผักเสี้ยนเนี่ย ทำไมผมถึงปล่อยให้ มันอาจจะดูแก่ดูโตไปสักนิดนึงถ้าแก่ขนาดเนี้ยมันยังไม่เท่าไหร่นะครับ คือผักเสี้ยนเนี่ยเป็นผักที่โตไวมากนะครับ ในบรรดาผักที่ผมเคยปลูกนะครับท่านผู้ชมโตไวมาก ถ้าตัดเล็กกว่านี้นะครับ20 กว่าวันเนี่ยประมาณ 25 วันเนี่ยได้ตัดได้เก็บเลยนะครับท่านผู้ชมในกรณีผักเสี้ยนนะครับ อันนี้ผมจะมาแนะนำแล้วผมจะมาบอกนะครับ แล้วทีเนี้ยผมจะมาบอกว่าทำไมผม บอกว่าทำการเกษตรอย่าหมิ่นเงินน้อยนะครับ ผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะครับ ว่าเก็บผักขายแค่กำละ10 บาทท่านผู้ชม นี่ผมทำให้ผมพูดให้ฟัง นี่นะครับ ผมให้ดูกันชัดๆอันนี้แค่เพียงแค่ผลพลอยได้ คำว่ากิโลละ10 บาทเนี่ยตอนนี้ที่ผมจะส่งเนี่ยผมตัดวันนี้นะครับ ผมส่งไปต่างจังหวัดเลยส่งให้แม่ค้าคนกลางเขานะครับ ผมส่งไปต่างจังหวัดเลย ผมส่งอยู่เนี่ยเฉพาะผักเสี้ยนเนี่ยผมส่งตายตัวเลยนะครับผมส่งตายตัวเลยราคาตายตัว จะถูกจะแพงจะยังไงก็ช่างเขาจะขึ้นไปกิโลละ15 บาท20 บาทก็แล้วแต่นะครับแต่ผมส่งให้เขาเนี่ย ตลอดทั้งปีถ้าผมมีเนี่ยนะครับ ผมส่งแค่กิโลละ10 บาทนะครับท่านผู้ชม กิโลละ10 บาทเนี่ย แล้วผมให้ท่านผู้ชมดูอยู่ในณขณะนี้นะครับแล้วผมจะให้ไปดูว่าผมตัดแล้ว มันจะออกมาขนาดไหนนะครับแล้วในเมื่อขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมกิโลละ10 บาทเนี่ยก็ลองดู วันนี้ผมตัดเนี่ยผมรับรองได้เลยว่า ไม่ต่ำ50 กิโลนะครับ ไม่ต่ำเลยผมบอกได้เลยว่า50 กิโลเนี่ยนี่ ผมบอกได้เลยว่าแค่10 บาทเนี่ยแล้ว50 กิโลเป็นเงินเท่าไหร่ผมไม่บอกให้ท่านผู้ชมได้ไปคิดเอานะครับท่านผู้ชมอันนี้เฉพาะผักเสี้ยน แล้วทีนี้ผมให้มาดูผักหลักนี่นะครับท่านผู้ชมผักหลักเนี่ยนะครับเนี่ย ผักลุยเนี่ย ผมให้เลยเนี่ยตารางเมตรหนึ่งเนี่ยนะเนี่ยนะครับท่านผู้ชมตารางเมตรหนึ่งเนี่ย ผมตีให้เลยเนี่ย4 ต้น แถวละ4 ต้นเนี่ยตารางเมตรหนึ่งเนี่ยผมให้12 ต้น12 ต้นเนี่ยถ้ามันห่อแน่นๆ หัวละ1 กิโลนะครับถ้ามันแน่นนะครับ ถ้ามันแน่นเนี่ย หัวละ1 กิโลแล้วทีเนี้ย1 กิโลเนี่ยนะครับ อันนี้พูดถึงว่าตารางเมตรหนึ่งเนี่ยผมให้ดูเลยเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับตารางเมตรหนึ่งเนี่ย12 ต้นเนี่ย เอาสัก10 โลโลละ10 บาทเป็นเงินเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมอันนี้ให้ท่านผู้ชมไปคิดเองนะครับ ผมเพิ่งบอกว่าการทำเกษตรอย่าหมิ่นเงินน้อยให้เก็บเงินบาท ไปสู่เงิน10ไปสู่เงินร้อยไปสู่เงินพันนะครับเราอย่าหวังเอาหลักหมื่นหลักแสนทีเดียวนะครับอันนี้ท่านอยู่รอดแน่นอน นะครับท่านผู้ชม ท่านอยู่รอดแน่นอน เดี๋ยวผมจะมาพูดนะครับ เรื่องการขายท่านจะขายยังไงนะครับ ท่านจะขายยังไง ผมเคยบอกไว้แล้ว แต่คลิปนี้ผมอาจจะยังไม่พูด หรือผมอาจจะไปพูดทีหลัง อันนี้ที่ผมให้ดูนี่นะวันนี้ก่อน แล้วในณตรงเนี้ยนะครับ ท่านผู้ชม แล้วตรงเนี้ยนะครับ นี่ ตรงเนี้ย นี่อีกอย่างที่ผมให้ดูนะครับ อันนี้คือผักกาดฮ่องเต้นะครับ คือผักฮ่องเต้นี่นะครับท่านผู้ชม เนี่ยนะครับ อันนี้ต้นมะเล็กผมบอกได้เลยนี่ผมให้ดูแสงแดดนะครับ ในณตอนเนี้ย ที่ผมได้ให้ท่านผู้ชมไปดูเนี่ย 2 โมงกว่าแล้วนะครับ เกือบ 3 โมงแล้ว มันเป็นที่ร่ม มันเลยไม่ค่อยโตนะครับ มันเคยไม่ค่อยโต ถ้ามันโตเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ถ้ามันโตเนี่ย ประมาณสี่ต้นนะครับ 10 บาทนะครับ สี่ต้น ห้าต้นเนี่ย 10 บาทนะครับท่านผู้ชม สี่ต้นห้าต้นเนี่ย 10 บาทเนี่ยนะครับ แล้วตารางเมตรหนึ่งเนี่ย สี่ต้นห้าต้นเนี่ย ถ้ามันต้นใหญ่เนี่ย ต้นละ 10 บาทเนี่ย กำละ 10 บาทเนี่ย มันจะได้เป็นเงินกี่บาทนะครับ นี่ท่านผู้ชม อันนี้ที่ผมให้ดูเนี่ยนะ ตรงนี้นะครับ อันเนี้ยเขาก็ดีตัดละนะครับ แต่มันก็ถี่หน่อยนะครับ มันก็ถี่ แล้วมันก็เป็นช่วงแดดร่มนะครับ แดดร่ม ร่มตอนเช้านะครับ ร่มตอนเช้านี่มันก็ร่มที่เขาทำไว้นี่นะครับ นี่ท่านผู้ชมนะครับ ร่มตอนเช้านะครับ ผมเคยบอกแล้วว่าร่มตอนเช้าเนี่ยมันไม่ดีนะครับ มันไม่ดี เพราะพืชต้องการแสงแดดนะครับ บางทีถ้าคนเราเนี่ยนะครับ เราก็ต้องกินอาหารตอนเช้า เพื่อไปสร้างพลังงานเพื่อให้เราได้มีกำลังนะครับ นี่ผมให้ดูภาพรวมเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ที่ผมทำ ผมเคยบอกแล้วว่าอย่าหมิ่นเงินน้อยนะครับ เก็บเงินหลักบาทเข้าไปนะครับ อันนี้คือกะหล่ำดอกนะครับ นี่ผมให้ดู อันนี้ปลูกทีหลังนะครับ มันก็เลยยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ปลูกทีหลังสุดเลยนะครับ นี่ก็น่าจะได้ประมาณสัก 3 อาทิตย์นะครับ นี่ผมให้ดูภาพรวมนะครับ อันนี้ผมเคยบอกแล้วว่าอย่าหมิ่นเงินน้อย ท่านจะมีรายได้ได้ทั้งปีนะครับ ถ้าเราทำ ผมต้องย้ำว่าขอให้อย่างเดียวให้เราขยันนะครับ ให้เราขยัน ถ้าเราขยันได้เท่าไหร่ เรามีรายได้นะครับ เรามีรายได้ ปลูกแม้แต่เล็กน้อย แม้แต่เราเหลือกิน เราได้ขายนะครับท่านผู้ชม อันนี้คืออย่างนี้นะครับ อันนี้ผมให้ดูใน ณ ตรงนี้ และตอนนี้นะครับ ท่านผู้ชม ขอเพียงให้เราทำนะครับท่านผู้ชมขอเพียงให้เราทำ ทุกวันนี้นะครับเราทำอะไรมันเป็นเงินทั้งหมดนะครับขายได้ทั้งหมดไม่ต้องกลัวนะครับท่านผู้ชม เราเหลือกิน เราได้ขายนะครับนั่นนี่ผมก็ให้ดูนะครับอาจจะไกลหน่อยต้นมะรุมนะครับปีแล้วนี่ ผมได้ไป หลายตังค์นะครับหลายตังค์เลยปีนี้ด้วงกินนะครับเพราะเหลือไม่เท่าไหร่ผมให้ดูหน่อยนะครับนี่ก็คือมะรุม อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ผมต้องรีบทำงานนะครับนี่ อันนี้ผมบอกได้เลยผมย้ำได้เลยว่าขอให้เราขยันแล้วอย่าหมิ่นเงินน้อยนะครับอย่าหมิ่นเงินน้อย ผมบอกได้เลยเก็บเล็กผสมน้อยมันจะ เป็นการรายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันจะได้นะครับ มันได้ทุกอย่างนะครับ ขออย่างเดียวนะครับ ขอให้เราขยันนะครับขอให้เราขยัน นะครับเราขยันเท่าไหร่ยิ่งดี แต่ทุกวันนี้ผมบอกได้เลยตัวผมเนี้ยนะครับ ผมไม่ได้กลัวจน นะครับแต่ผมกลัวหนี้นะครับผมกลัวหนี้ ผมบอกอย่างนี้นะครับทำไมผมพูดอย่างนี้ผมให้รายละเอียดสักนิดนึงไม่กลัวจนเนี้ยทำอย่างไงมันขายได้ในณตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมันเป็นเงินทั้งนั้นนะครับมันเป็นเงินทั้งนั้น ผมถือว่าไม่กลัวจนนะครับแต่กลัวหนี้เนี้ยถ้าเรากู้มาเมื่อไหร่มันต้องเป็นหนี้นะครับแล้วเป็นหนี้เขาเราต้องใช้นะครับนี่คือ ที่ผมต้อง มาพูดให้ท่านผู้ชม ได้รู้กันนะครับบางคนก็ อาจ ไม่พูดเนี้ยก็อาจจะนึกไม่ถึงนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการ กระทำที่ท่านผู้ชมที่อยากจะหารายได้นะครับ นะครับท่านผู้ชมนี่ผมตัดออกมาแล้วนะครับตัดออกมาแล้วนี่ นะครับนี่ผมให้ดูเลยนะครับ นี่ให้ดูภาพกว้างนะครับ เนี่ยผมตัดออกมาในขณะนี้นะครับท่านผู้ชม ที่กองอยู่เนี่ยผมให้ดูภาพกว้างหน่อยนะครับ นะครับ ก็น่าจะประมาณเท่าที่ยังไม่ได้แต่งเนี่ยนะครับก็ประมาณ70กิโลละนะครับไม่ต่ำ70กิโลนะครับ แต่งแล้วก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก60กิโลได้นะครับณตอนนี้นะครับ ก็เหมือนที่ผมได้พูดไปข้างต้นแล้วนะครับ ถ้าผมตัดก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยสัก3วันเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ สัก3วันเนี่ย มันจะได้ไม่ได้แต่งเลยนะครับแล้วจะได้ไม่เสียออกนะครับ แต่ทีนี้มันอยู่สถานการณ์อย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมเราต้องมาตัดแต่งที่มันแก่ออกนะครับที่มันแก่ที่มันแข็งออกนะครับก็ เสียเวลาไปนิดนึงแล้วก็ ขาดน้ำหนักไปอีกนะครับถ้าผมตัดอีก3วันเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้3วันเนี่ยโอเคเลยนะครับจะได้ไม่ต้องแต่งเลยนะครับนี่ก็มาแต่งแล้วก็ทำเป็นมัดนะครับมัดละ5โลนะครับมัดละ5กิโล นะครับ อันนี้ก็มาให้ดูกันนะครับ มัดละ5 กิโล โอ้ เตรียมส่งนะครับแล้วทีนี้ผมมาให้ดูที่ผมตัดออกไปนะครับในท่านผู้ชม เนี่ยผมตัดออกไปแค่นี้นะครับเนี่ยนะครับ เนี่ย ถ้าพูดถึงว่าทั้งหมดทั้งที่เนี่ยนะครับยังไม่ครึ่งเลยนะครับ เอาแต่เฉพาะที่ป่า ผักกาดขาวลุยเนี่ยนะครับก็แค่ เนี่ยจะว่านึงตีว่าสักครึ่งนึงนะครับเฉพาะผักกาดขาวปีเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ ผมให้ดูกันเลยนะครับอันนี้ของจริง นะครับ ไม่ใช่โกหกไม่ใช่จกตาท่านผู้ชมนะครับ รับรองว่าคลิปผมทุกคลิปเนี่ย รับรองไม่จกตาท่านผู้ชมแน่นอนนะครับเรื่องจริง ของจริงกันทั้งนั้นนะครับ ผมให้ดูเลยนะครับนี่ นะครับ ไม่ใช่ว่า ผมไปเดินเลาะถ่ายของคนนั้นคนนี้แล้วมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เหมือนบางท่านบางคนนะครับส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อันนี้ของผมนะผมทำกับมือมาจริงๆแล้วให้ดูกัน ของกันจริงๆนะครับท่านผู้ชม ให้ดูภาพรวมกันนะครับนี่ นะครับ รับรองว่าของจริงไม่โกหกไม่จกตา นะครับ นี่บางคนก็อาจจะ หาว่าผมสร้างคอนเทนต์นะครับผมให้ดูทุกขั้นตอนนะครับ การวิธี หารายได้นะครับหารายได้แต่ผมต้องมาย้ำว่าเราอย่าหมิ่นเงินน้อยนะครับนี่ผมก็ให้ท่านผู้ชมได้ดู แล้วให้ท่านผู้ชมได้ นำไปพินิจพิจารณาดูนะครับ แค่กำละ10 บาทหรือโลละ10 บาทเนี่ยมันจะหลายโลมันเป็นเงินเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมต้องย้ำว่าถ้าเราไม่หมิ่นเงินน้อยเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ถึงเราไม่ร่ำรวยแต่เราพอมีกินนะครับ ครับอันนี้ผมให้ดูแค่แปลงนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ผมทำอยู่หลายแปลงหลายที่นะครับผมทำอยู่หลายแปลงหลายที่ นะครับบางทีเนี่ยนะครับเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วมาเนี่ยนะครับ ผมทำหลายที่เนี่ยบางทีเนี่ยผมตัดวันนึงเนี่ยนะครับ100 กว่าโล200 กว่าโลเลยก็มีนะครับท่านผู้ชม อันนี้ที่ ผมต้องพูดเนี่ยนะครับบางทีถ้าผมไม่พูดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะนึกไม่ออกอันนี้ผมไม่ใช่ว่าเอาความดีเอาความขยันของผม มาพูดให้ท่านผู้ชมได้ฟังอันนี้เพียงแค่ว่าให้ท่านผู้ชมได้ กลับเอาไปคิดให้เห็นภาพนะครับ ให้เห็นภาพ แล้วนำไปสู่การจะกระทำของท่านผู้ชมเองนะครับ ท่านผู้ชมสำหรับผักเสี้ยนเนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยว่า บางทีเนี่ย ผมที่บ้านนอกเนี่ยที่ต่างอำเภอเนี่ยที่ผม บ้านที่ผมเกิดเนี่ยนะครับ เมื่อปีก่อนนะครับหลานผมไปขายตกกิโลละ30 บาทเลยนะครับท่านผู้ชม กำละ10 บาทเลยนะครับ กิโลนึงทำ3กำเลยนะครับท่านผู้ชม อันเนี้ยแค่ขายสดนะครับ ถ้าเราไปดองเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราไปดองเนี่ยกิโลนึงเนี่ย เราจะได้ สมมติว่าของผมเนี่ยขายกิโลละ10 บาทเนี่ยแล้วท่านผู้ชมไปขายเอาไปดองขายแล้วเนี่ยนะครับถุงละ20 บาทเนี่ยนะครับท่านผู้ชม จะได้ราคาจะได้กำไรขึ้นอีกไม่รู้ว่ากี่เท่านะครับท่านผู้ชมถ้าเราเอาไปดัดแปลงเราเอาไปทำ แปรรูปออกมาไปเราไปดองแล้วอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือหลักการหาเงินนะครับ ขอให้เราคิดให้เราทำให้เราขยันนะครับ คิดได้ทำเป็นนะครับ มันเป็นเงินกันทั้งนั้นเหมือนที่ผมพูดนะครับ ทุกวันเนี้ยนะครับ ก็เหมือนที่ผมพูดไปแล้วคำว่ากลัวจน ผมไม่กลัวนะครับ เงินหาง่ายนะครับ แต่ผมกลัวหนี้นะครับ เพราะทุกอย่างเนี่ยนะครับ ถึงไม่ร่ำไม่รวย ผมบอกแล้วมีกินมีใช้ ผมไม่ได้เป็นหนี้นะครับ อันนี้ก็มาให้ ท่านผู้ชมได้เป็นแง่คิดมุมมองนะครับ อันนี้แค่แปลงนี้แปลงเดียวนะครับ ผมต้องย้ำอันนี้แค่แปลงนี้แปลงเดียว บางทีเนี่ยนะครับเขามาซื้อถึงบ้านเลยไม่ต้องไปส่งนะครับ อันนี้เมื่อสักกลาง ยังไม่ถึงกลางเดือนที่แล้วปลายปลายเดือนที่แล้วเนี่ยก็มีแม่ค้าเขามาถามแล้วนะครับ ตอนนั้นของผมมันเล็กอยู่นะครับ ก็ยังไม่มีนะครับ ก็ให้เบอร์โทรเข้าไปเขาไม่โทรกลับเข้ามา เขาก็ คงจะลืมหรือไงเขาไม่ได้เก็บไว้หรือไงไม่ทราบนะครับ อันนี้ที่ผมให้มาดูกันนี่เฉพาะแปลงนี้แปลงเดียวนะครับ